ถ่ายเป็นวิดีโอนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
จ้า
เก้าร้อยมันก็ต้องแบงค์พันก็
อืมหิวนมมากเลยจุ๊บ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 
ก็ ก็ไม่ต้องก็ได้ครับเก้าร้อยเก้าร้อยเท่าไหร่นะครับ
ดูสิดูสิดูดูดูตาเปลือเชียว
หิวนม ร้องไห้ ร้องกินพอใส่ใส่ปากก็เงียบเลย
อื ม
ชัดไหมคนชัดไหม กี่ล้านพิกเซลไอ้นั้น
อืม
สี่ล้านพิกเซลป่ะเจ็ดสอง
ครับผม
อ
ผมไม่แน่ใจเลยเหมือนื
ม
เหรอ
กันครับ
ถ้าพิกเซล
จำไม่ได้แล้วนานแต่เยอะอะครับ
เอ่อถ้าเยี่ยมถ่ายชัด ของป๊าป๊าถ่ายไม่ชัดเลยถ่ายแล้วมัว พิกเซลมันน้อยอ่ะสองล้านพิกเซลเอง หรือสี่ล้าน
หรอ
โอ้ทำไมหรอ
แต่มิ้นเขาถนัด
มันถนัดข้างขวา
เปโชถนัดขวา ถนัดขวาจริงแต่ แต่เวลาจิตจะหยิบจับอะไรจิตก็ต้องต้องนั่นปะ
ต้องเป็นด้านขวาที่เราสามารถที่จะหยิบอะไรได้สะดวก
ข้างนี้จริงเราแค่ ใช่ ถูกปะ
จริงๆมันต้องเข้าซ้ายนะ
จริงต้องเข้าซ้ายถูกปะเพราะ
เออ
ขวานี่
เพื่อที่จิตจะหยิบอะไรทุกอย่างแล้วก็อุ้ม
แต่เราฉันเป็น
ด้านเดียวกันหมดอ่ะพี่จิตได้
เออ
พวกถนัดทั้งสองข้าง
เออ
ตอนคลอดแรกๆนี่ตัวเขาจะเล็กมากนะคะ
อะทำไงดี
นะ
อืม
แบบมิ้นยังไม่ค่อยกล้าอุ้ม อาบน้ำนี่ยิ่งยากไปอีก
เตรียมของเลย
เออ
ของอะไรเหรอ
เครื่องปั๊มเครื่องอะไร